นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ โอ้ยเฮียเฮีย มา ยาวเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดเบิ่งก่อน ขอท่าพี่น้องขอท่า ซดน้ำโคกๆได้ปะเนี่ย โอ้ขอท่าพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ กับมอดพาลุยพาหิวครับ มื้อนี้สิมาในนี่ครับ เสาวรส เสาวรส บ้านผมเอิ้นบักกะทกโลกแหละครับ เอิ้นแบบไทยๆแหน่เสาวรสบ่เขาเอิ้น ก็สิมากินส้มครับ ก็สินี่ใส่ถ้วยครับ ใส่ถ้วยนี่เลยเดี๋ยว ปรุงให้เบิ่งเลยครับเครื่องปรุงผมไม่ยังหลายดอก พริกผงพริกผง อันนี้ก็ ผงนัวพี่น้อง นี่ก็ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก กับเนื้อหวานครับ น้ำตาลน้ำตาล อ่าเริ่มเลยครับเดี๋ยว ขออนุญาต ยาวก่อนเลยนี่ปปาดก่อน หั่นพาลมซะเนาะ นี่ครับ เอาจัก สี่หาหน่วยพอ ที่แรกว่าสิกินว่าสิกินในเปลือกแหละเอาใส่ถ้วยดีกว่า ปรุงแบบ ใส่ถ้วยไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าก่อน ใส่เท่าเดียว อีกจัก หน่วยหนึ่ง เอาง่ายมาพี่ก่อน เดี๋ยวปรุงให้เบิ่งพร้อมพี่น้องปรุง อ่ะโอเคครับ เลยพี่น้องกะใส่ถ้วยต่อ กินส้มกินส้มเพิ่น ส้มเสาวรสส้มบักกะทกโลก บ้านผมเอิ้นกะกะทกโลก ซิมเบิ่งก่อนหวานบ่ หวานหรือส้ม ส้ม นี่ละของแท้ของแท้ อ้อสิเต็มถ้วยแล้วพี่น้อง รสมาตามสูตร มา รายการ สูตรบ่มีหยังหลายพี่น้อง ใส่นี่ก่อนเลยผงนัว เขาว่า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เผอิญผมมักแซ่บผมมันนำมาเด้อครับ มักแซ่บต้องใส่หลายๆ บักพริก มันเป็นน้ำเผ็ดเผ็ดหลายบ่ดีมันสิแสบท้อง เข้าไป สองเทีย ยาวเข้าไปจักสองเทีย อันนี้ก็ปิดไว้ก่อน ยาวเข้าไปอ้าวเดี๋ยว ลืมลืมเขย่าลืมเขย่า เขย่าก่อนเดิม นี่ครับช้อนหนึ่ง อีจักอีจักอีจักเครื่อง พอ ตัวนี้แนวหวานพี่น้องแนวหวาน จะ ใส่เข้าไปเลย โหยไปเลย คนพี่น้องคนมาดิ โอ้มันยังอยู่ตัวนี้โอ้เดี๋ยวใส่อีก ยังหน่วยพาอยู่โอ้ย นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ โอ้ยเฮียเฮีย มา ยาวเลยพี่น้อง เป็นยังไงเบิ่งก่อน ขอท่าพี่น้องขอท่า ถ้าดูดแห้งแล้วมันสิไอ มันสิบึดลงคอ พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เต็มซ้อนเลยครับ อืม มันสิออก รสชาติ หวานหวานสมๆเค็มๆ เข้าท่าเลยพี่น้องเข้าท่าเลย กินใส่กับแดดเนี่ย ได้เรื่อง ยำเสาวรส เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้ได้ว่ายำเสาวรส อืม เต็มคำพี่น้องเต็มคำเลย ยำเสาวรสคือว่า บักกระทกโลก โอ้นัวพี่น้องนัว มันสีมีเม็ดให้ยำมันสิแตกแปะแปะอยู่ข้างนั้นนะ เม็ดดำๆ ตักไปให้ปะ พี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นบ่ กินใส่แดด กินยามง่วงได้การพี่น้องได้การเลย สวงเลยตาแจ้งเลยเนี่ย ก็ แนะนำจะกินหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเป็นยาระบายดีๆนี่แหละครับถ้ากินหลาย ธาตุบ่ดีจะกินหลายครับถ้าธาตุบ่ดี ขอท่าปันเรือ สิบ่ได้เติมอีกซะบ่เนี่ย มันจะมีสองสีพี่น้องผมซื้อมามันจะเป็นสีม่วงๆแหละครับ กับสีเขียวธรรมดา นี่สีออกเหลืองๆแล้ว แต่การที่ว่าผมว่าอันนี้ คือจังที่ สีแซ่บกว่าตัวนี้อยู่ครับนี่สีนี่ อันนี้ว่ามันเหี่ยวเด้นี่ที่เป็นสีนี่ครับมันเป็นสีนี่ของมันอยู่แล้วครับ มายาวต่อ โอ้ เหงื่อกับอะไรเพราะเหงื่อแล้วบัดนี้ ยำเสาวรส หรือเอื้อน บ้านผมเอื้อน ยำบักกะทกลก ขอท่าพี่น้อง กินพอดีเป็นยาระบาย กินหลายเป็นยาไทย เลือกเอาครับว่าสิกินแบบไหน สิกินพอดีหรือกินหลาย โอ้ นัวพี่น้องนัว โอ้ เกินพอดีหรือเปล่าเนาะนี่บัดนี้ จักหน่วยหาหน่วย ซดน้ำโคกๆได้บัดนี้ โอ้ขอทานพี่น้อง เหงื่อก็ไหลเพราะเหงื่อแซ่บก็แซ่บบัดนี้ ยังบ่อยากพอเด้ แต่ว่าคันเอาอีก ผมว่าเรียบร้อยแท้ๆครับ คือสิไปทาง กินหลาย บ่ถึงกับระบายแล้วบ่แม่นระบายบ่แม่นถึงระบายบ่แม่นระบายมันสิเกินระบายครับทั้งกินหลายกว่านี้ มาอีกสัก น่าจะสองคำครับ นะเอาให้เบิดเอาให้เบิดแค่เดียวเลยนี่ ยกยกยกสดเลย โอ้ พอดีพี่น้องพอดี ลองมือนะครับ ลองกินเบิ่งนั่นกะ แนวหวาน อันนี้แนวเผ็ด ผักพริกครับ ผงนัวผงนัว ครับนี่ครับ น้ำปลาร้าหรือ สีใส่เป็นน้ำปลา ได้กันครับ แล้วกันนี้ครับวัตถุดิบหลัก เสาวรสหรือเอิ้นแบบบ้านๆเขาก็บักบักกระทกโลก แซ่บแซ่บครับแซ่บ กินหน่อยก็ เป็นยาระบายกินหลายเป็นยาถ่าย มื้อนี้ผมก็สิชื่อสิกินหน่อยแหละครับก็สิเป็นยาระบายหน่อยนึง ก็โอเคพี่น้องก็ผมขอฝากคลิปนี้ครับว่าถ้าผู้ใดมักก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มันก็นัวคือเก่าอยู่ครับ ถ้วยเกี้ยงเลยถ้วยเกี้ยงเลย